สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนผมโปรนายนะครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับโปรวิวคร
ตอันนี้เราอยู่กันที่
บ 9vision Golf Performance ครับ
ครับที่สนามไดร์ฟกอล์ฟกรุงเทพกรีฑานะครับ
ครับ
ก็
ยืนจบสวิงไม่อยู่ แก้ยังไง
ยืนกดจบสวิงไม่อยู่แก้ยังไงนะฮะ
ทีนี้
โอ้เดี๋ยวนะครับนี่ครับ
ครับ
โอเคครับ
นี้ นายครับ
ครับ
ยืนจบสวิงไม่อยู่เนี่ย บางทีบางคนอาจจะว่าเอ๊ะมีปัญหา
ครับ
ไหม
ครับ
มันเป็นสาเหตุของปัญหาในการที่วงสวิงไหมอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆการจบสวิงไม่อยู่มันเป็นเหมือนปลายเหตุถูกไหม
อ่า
เพราะว่ามันตีไปแล้วเนี่ย
เป็นผลลัพธ์ที่แสดงออกมา
ผลมัน หลังจากที่เราตีไปแล้วถูกไหมแต่จริงๆเนี่ยการที่ยืนไม่อยู่มันก็มีสาเหตุแล้วก็อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราตีไม่สม่ำเสมอด้วย
ครับ อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ไหม ใช่ไหม
จริงๆอาจจะว่ามองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
แต่นี้ส่วนใหญ่เนี่ย สำหรับมือใหม่
ครับ
เราก็พยายามที่จะให้เขาเรียนรู้ว่าการจบสวิงที่ดีเนี่ย
ครับ อ่ะ
มันจะเป็น เรียกว่า มีผลประโยชน์เรียกว่ามีประโยชน์ในการที่จะทำให้เราเรียนรู้ในการที่จะมีสวิงที่ดี
อ่า
สามารถที่จะเข้าบอลได้สม่ำเสมออะไร
ใช่แล้วก็รักษาสมดุลได้
อ่า
แล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าการที่สวิงแล้วมีการแบบตีไม่อยู่ยืนไม่อยู่เนี่ย อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
อ่า ครับแล้วก็บางทีคือผิดการออกแรงเนี่ยผิดท่าทางมีการชดเชยปุ๊บมันก็มีการใช้กล้ามเนื้อที่มัน
ครับ อืม ครับ
overload ไป
ใช่ดูสาเหตุหลักๆกันเลยดีกว่าว่าจบสวิงไม่อยู่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ครับ
นะฮะใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ
อ่ะอันแรก
อ่ะ สา
สาเหตุที่เห็นกัน
ครับ
หลักๆใหญ่ๆเลยเป็นกันทั่วไปเลยอันนี้นะครับอันแรกเลยก็คือว่า
ครับ ครับ
เวลาที่ขึ้นสวิงเนี่ย
ครับ
มีการโยกตัวมากกว่าการหมุน
ใช่อ่ะผมเป็นหุ่นให้พี่วิว
เป็นหุ่นวันนี้พร้อม
ลองดูซิว่าใช่ครับลองดูซิครับว่าไอ้โยกตัวมากกว่าการหมุนนี่คือยังไงพี่วิวอ่ะ
<laughs> ครับ นายถือตั้งปุ๊บ
ครับ
นี้เวลาขึ้นไปถ้าเกิดว่าปกติอันนี้ดูของดีก่อน
ของดีนะฮะโอเคโอเค
ของดีนะฮะโอเคหมุนขึ้นไปเนี่ย
อ่ะ
จะสังเกตว่า เวลาหมุนขึ้นไปแล้วคือ ย้อนกลับมาตอนที่ set up ใช่ไหมครับเหมือนเดิมเรามีแกนเราพูดกันเรื่องแกนเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน
ครับอ่ะ ใช่ครับอ่า
นะแล้วเวลาที่หมุนมาเนี่ยลักษณะการหมุนคือจะเป็นการหมุนรอบแกน
ในลักษณะนี้
ใช่
แล้วก็หมุนลงในลักษณะนี้อ่าโอเค
หมุนลง ครับแต่ถ้าเกิดว่าโยก ปั๊บโอ้โห
อื
เอาไปเยอะเลย
ม แล้วรวมถึง
โยกกลับ
อย่างนี้ด้วยไหมครับพี่วิวใช่ไหม
ใช่ทีนี้ปกติอะเวลาขึ้นลักษณะการขึ้นคือโยกตัวมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เวลาโยกตัวมาปุ๊บกลับมามักจะโยกกลับ
ใช่ไหมเพราะว่าเราไปทางขวาแล้วเนี่ยลูกกอล์ฟมันอยู่ที่เดิมไง
มักจะหมุนไม่ค่อยได้ อ่า เราก็ต้องโยกกลับมาที่เดิม
กลับมาทางซ้ายทีนี้โยกมากโยกน้อยก็อาจจะเกิดทำให้นี่ครับ อาจจะสเวย์
ใช่แล้วทีนี้พอปรากฏว่าเราขึ้น
อ่า
backswing ใช่ไหมมีการโยก
พี่เป็นอะไรอันนี้ครับอ่ะครับ
พอขึ้น backswing มีการโยกเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
มาออกก่อน
อืม
ขึ้น backswing มีการโยกใช่ไหมครับเวลากลับมาโยกกลับมา
ครับพี่วิว ครับ
บางครั้งโยกกลับมาแล้วน้ำหนักตัวล้
อ่าโอเค
นเท้าถ้ากดคนสวิงทางขวาเลยล้นเท้าซ้ายพอล้นเท้าซ้ายมีการหมุนเพื่อส่งแรงปุ๊บกลายเป็นว่า
อ่า กลายเป็นล้ม
จบสวิงไม่อยู่ล้ม
อันนี้เป็นเยอะเป็นเยอะคืออันดับแรกเลยที่เราคุยกันก็คือว่า
ครับ สาเหตุ
สาเหตุอันดับแรกคือโยก
เห็นเยอะเนี่ยคือโยก
นะยิ่งตีแรงนะ
พยายามปั้ง
แล้วล้ม ล้นมาข้างหน้าใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ก็จะสุดท้ายแล้วมันส่งผลไปที่สวิงของเราด้วยไง
ใช่ ใช่ครับ
หมายความว่า sequence เรา transition เราก็ไม่ได้ดี
ใช่
ก็อาจจะมีอาการล้มมาแบบนี้
พอล้มมาบางครั้งมีการชดเชยร่างกายเพื่อให้ปล่อยไม้เข้าปะทะลูกให้ได้ก็อาจจะเป็นการทุบลงมาบ้างหรือแบบกดไม้ลงไปกระแทกพื้นก็เกิดอาการบาดเจ็บได้ครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ โอเคก็หน้าทิ่มเวลาสวิงแล้วก็หน้าทิ่มนิดๆเนาะโอเค
อ่า ครับ
อันดับที่สองครับ
ครับ คือวิธีออกแรง
สาเหตุอันดับที่สอง
ผิดลำดับ
วิธีออกแรงผิดลำดับใช่ไหมฮะ
ผิดลำดับ เพราะว่าในวงสวิงอ่ะ
โอเค ครับ
มันเป็นการสร้างแรงที่เรามีการหมุนตัวขึ้นไปเพื่อเป็นการสะสมก่อนเหมือนกับสะสมพลังเก็บพลังอ่ะ
ครับ ปึ๊บนะ
แล้วมันจะต้องมีลำดับในการที่ปล่อยแรง
โอเค
อ่า
เริ่มจากช่วงล่าง
ช่วงล่าง
ขยับขึ้นมาที่ core muscle ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยหัวไม้ลงมา
แล้วก็ชุดที่ลำตัวข้างบน แล้วก็ปล่อยแรงไปที่แขนและมืออะไรเงี้ย
โอเค โอเค
ครับ
ออกผิดส่วนก็คือผิด
ทีนี้
sequence ผิดลำดับเนี่ย
ผิด sequence ใช่เพราะส่วนใหญ่พออาจจะพอขึ้นไปปุ๊บเวลากลับเข้ามาก็
ครับ อ่ะ
มือทำงานเยอะเกินไป
โอเค
คือออกแรงมาก่อนปั๊บ
ปึ๊บ
น้ำหนักล้นไปแล้ว
เห็นเลยนะพอใช้ตัวใช้มือปุ๊บก็อาจจะล้นลงมาโอเค
พอกดลงมา มีการกด พอกดมาปุ๊บ เราก็ต้องชดเชยด้วยการยืดตัวขึ้นแล้วก็ทำให้จบสวิงเซไปเซมา
ก็พยายามรักษา balance นั่นแหละแต่อันนี้มันอาจจะล้นเกินออกไปละล้นออกไปนอกกรอบ
ใช่ อ่า
balance ที่เรามี
นอกฐานนอกฐานเรา
นอกเท้า นอกเท้านอกฐานส่วนใหญ่ก็คือคนที่จบแล้วล้นเนี่ยมักจะเจอก็คือว่าน้ำหนักเนี่ยมักจะเลยฐาน
นะฮะ อ่ะถูกต้อง
ก็คือล้น balance เนี่ยหรือขาเราเนี่ยจะล้นกับแนวเท้าของเรา
สงสัยต้องถอยหลังมานิดหนึ่ง
โอเคครับโอเคก็คือน้ำหนักของเราเนี่ยมักจะล้นเท้า
โอเค ล้นอ๋อ
ในลักษณะนี้ครับแล้วก็ในลักษณะที่ลงแล้วล้นออกไปเท้า
ครับ ล้นไป
รวมไปถึงล้นด้านหน้าด้วย ในลักษณะที่มาด้านหน้าใช่ไหมครับก็คือมีล้มข้างมีล้มหน้าแล้วก็มีล้มหลัง
ที่มา ครับ ล้มเอนไปข้างหลัง
เอ็นไปด้านหลังเอ็นไปด้านหลังจะไม่ค่อยได้เจอเยอะแต่ก็มีนะมีอยู่เหมือนกัน
มีอยู่บ้างเนี่ยที่เอ็นไปด้านหลังก็คือเวลาสมมติเวลาขึ้นไม้ไป
ครับ ครับ
แล้วเวลากลับเข้ามาคือเป็นลักษณะของที่ย่อแล้วเวลาขึ้นก็คือยืดขึ้น
ครับ แล้วยืดโอเคต้องดูว่าเพื่อนๆนะครับเวลามีอาการที่ยืนไม่อยู่จบสวิงเนี่ย
ครับ
ดูว่าเราล้มไปด้านไหน
อ่า
ใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเกิดเจอปุ๊บดูซิล้มไปด้านหน้า
อืมอืม
แล้วเราถึงจะเจอสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมมันถึงล้มไปด้านหน้า
ที่จะเป็นกันมากๆคือล้มด้านหน้าเนี่ยเพราะว่าเราพยายามใช้มือในการที่ออกแรงเยอะเกินไป
อ๋อเราส่งออกไป
ปั้งส่ง
อืมโอเค
แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสาเหตุอย่างหนึ่งคือปัญหาสาเหตุที่3เลย
ครับ ครับ
พยายาม follow through
มาก
ยาวเกินไป
ใช่ไหมครับอันนี้เจอบ่อย
อ่า
เพราะว่าผมจะเจอเราต้องการที่จะตีลักษณะของ draw ball ใช่ไหมก็คือต้องการตี
อ่าอ่าอ่า
inside out
in out อ้าว
แต่อันเนี้ยพอมัน in to out อะครับแล้วมันเกิดการ in to out ที่มันมากเกินไปแล้วจากตรงเนี้ยสุดวงแล้วนะครับมันไม่ได้หมุน
อ่าฮะ อ่า
turn ตัวกลับมา
ครับ
ก็กลายเป็นว่า น้ำหนักของไม้เนี่ยมันดึง
อ๋อ
บวกกับแรงนะครับ
ดึงให้ดึงให้ไปด้านหน้ามากเกินไป
ใช่ก็จะเจอบ่อยนะในลักษณะที่ว่าพยายามส่งไม้ออกไปแล้ว
อ่าฮะ อืมอืม อ่าฮะ
ตัวล้มในลักษณะนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการที่ตีแล้ว น้ำหนักยืนไม่อยู่
ครับ
ไม่จบสวิง
อ่าแล้วก็ อีกอันหนึงสาเหตุ
ครับ
น้ำหนักอยู่ปลายเท้า
โอเค
น้ำหนักอยู่ปลายเท้านี่คือสมมติว่าพอเวลายืน set up ปุ๊บอะ
ครับ
แล้วก็ทิ้งน้ำหนักไว้ปลายเท้าเวลาขึ้นก็ทำให้แกนมีการโยกไปโยกมา
ทิ้งอยู่ปลายเท้า โอเค
แล้วก็เวลาสมมติพอขึ้นน้ำหนักขึ้นปลายเท้านะยกตัวขึ้นเวลากลับมาก็จะกดลง
ใช่ ใช่
ทำให้จบสวิงยืน
ยืนไม่อยู่
รักษาสมดุลได้ยาก
จริงๆน้ำหนักจริงๆบางคนเขาก็น้ำหนักยืนปลายเท้าได้แต่ไม่ล้มนะเพราะจริงๆอ่ะมันอยู่ในช่วงลง
อ่า อ่าฮะ อ่าอ่า
ที่สมมุติว่าปลายเท้าตั้งแต่แรกใช่ไหมครับไอ้ขาลงถ้าเกิดมายืนอยู่ส้นได้ก็โอเคนะ
ขาลง อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าขาลงยังปลายเท้าอยู่เนี่ย อันนี้ล้มแน่ๆอันนี้ล้มแน่ๆเพียงแต่ว่าจะล้มก่อนตีหรือล้มหลังตีแค่นั้นเองนะ
ใช่ งั้น
ขอบคุณมากครับโอ้โค้ชนพดลบอกว่าอธิบายชัดเจนดีมากเลยครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ โอ้โหขอบคุณครับ เพราะว่าอย่างที่เราเกริ่นๆในไลฟ์แรกๆเนี่ย
ครับ ครับ
สวิงเนี่ยมันมีประกอบแรงอยู่2ส่วนก็คือการรักษาสมดุลกับการออกแรงเหวี่ยง
ครับ ครับ โอเค
สร้างแรงเหวี่ยงเพราะฉะนั้น
ใช่
บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง sequence ใช่ไหมปัญหาข้อที่2แล้วบางครั้งคือการรักษาสมดุลไม่ดีก็คือน้ำหนักเนี่ยไม่อยู่ใน
ครับ ครับพี่วิว
balance ที่เหมาะสม
ในฐาน
ในฐาน
ใช่ใช่
ครับ
โอเค follow through เหมือนกันก็พาเราออกไปข้างนอก follow through เห็นไหม
ใช่
โอเค drill แรก
อ่ะ
drill แรกครับ drill แรกเหมาะมากก็คือ
อะไรดี
stick
อันเนี้ยแก้ข้อ4
แก้ข้อ4แก้ในเรื่องของน้ำหนักที่อยู่ปลายเท้า
น้ำหนักอยู่ปลายเท้า ครับ
รวมมันไม่ใช่แค่ตอนยืน set up นะแต่มันช่วยในเรื่องของขาลงด้วย
อ่า ครับ
มันไม่ได้ช่วย เขาเรียกว่าอย่าง drill เนี่ยครับมันสร้างเพื่อให้เกิดการจดจำแล้วก็เกิดการทำซ้ำและจับ
อ่าอ่า ใช่
feeling จับความรู้สึกใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่เครื่องมือที่จะช่วยว่าโอ้ยเราทำแล้วมันต้องหายทันทีแต่มันจับความรู้สึกได้
ใช่ จับความรู้สึกได้แล้วก็ถ้าทำ
ใช่
drill ซ้ำๆทำ drill เยอะๆมันก็ทำให้สวิงเราเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วประกอบกับเราไปสวิงกับลูกกอล์ฟมันก็จะทำให้สวิงเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
ครับ โอเคอ่ะพี่วิว
ได้
สตาร์ทเลยดีกว่าอันแรกครับ drill แรกเลยครับ
มา drill แรกครับ
เห็น stick ไหมครับเห็น stick ไหม
อ่า
เห็นอยู่นะ
stick on floor โอเค
โอเคเราจะมี stick เนี่ยแหละครับที่จะวางไว้เนาะ
ครับ
คือใครไม่มี stick ก็ เหยียบไม้ golf อ่ะได้ไหมอ่ะ
แต่ไม้ golf ก็ได้อยู่แต่
แต่มันไม่หักนะ
อาจจะไปหาก้านเก่าๆก้านเหล็กเก่าๆแต่ว่า
ใช่ไหม อ่า
ถ้าเป็นก้านอ่ะคือมันจะมีการ
ครับ
ก้านมันจะไม่เป็นเส้นตรงไง
ครับ
มันจะเป็นเรียวมาตรงปลายจะใหญ่ตรงโทษนะตรงก้นจะใหญ่แล้วตรงปลายมันจะเล็กมันเพราะฉะนั้น
อาจจะ ตรงปลายจะเรียวโอเค
balance มันจะไม่ค่อยดีถ้าเป็นไปได้หา
ครับ
stick มา
อ่ะไม่แพงไม่แพงตัวนี้
อ่ะ โอเค
โอเคทีนี้ยังไงครับพี่วิวครับ
ทำไมครับนาย ยังไงดี
พี่วิวจะ
เดี๋ยวแรกเดี๋ยวจะเป็นหุ่นให้
เป็นหุ่นให้ใช่ไหมครับ drill แรกนะครับก็จะช่วยในเรื่องของ
<laughs> ครับ
คนที่มีปัญหาเวลาจบแล้วน้ำหนักตกปลายเท้า
อืมแบบอ๋อพอขึ้นไปปุ๊บ
ลงมาแล้วน้ำหนักจบปลายเท้าใช่หรือแม้แต่กระทั่ง
อะไรอย่างนี้
set up เองที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันมากดอยู่ที่ปลายเท้าเนี่ย
อ๋อเวลา
มันก็จะ
set up ปุ๊บ
ใช่ครับมันก็จะ recenter กลับมา
ลงมาอย่างนี้ อ่า
rebalance กลับมาอยู่ที่กลางเท้ามากขึ้นอ่ะผมก็จะให้วางเพื่อนๆวาง
อ๋อ โอเค
stick เนี่ยไว้ฮะ
ครับผม
แล้วก็ให้มาเหยียบเอาปลายเท้าเลยครับไอ้ตรง
ปลายเท้าเหยียบ
ผมอยากให้มันรู้สึกถึง ball of foot อะพี่วิวก็คือตรงช่วงใช่ตรงนี้ครับให้เรา
อ่า ตรงนี้ คือ บางคนบอกว่าบอกเหยียบที่ปลายเท้าปรากฏว่าไปเหยียบตรงนี้ใช้ตรงข้อใช้ตรงนิ้วไม่เอา
อันนี้ก็จะไม่ เอาเราเอาเป็น ball of foot
คือก็มาตรง ball of foot ตรงที่
ช่วงข้อตรงนี้ของเท้าโอเคให้เราเหยียบไว้แบบนี้เลย
อ่า ครับ
แล้วก็สวิงได้เลยแต่ทีนี้จุดที่เราจะรู้สึกนะครับคือเราไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างมันลงอยู่ที่ส้น
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
แต่ให้เรารู้สึกว่าเวลาเรายืนเนี่ยมันกดมาอยู่ที่กลางเท้า
อ่า
สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่ช่วงขาขึ้นแต่มันเป็นขาลงครับพี่วิว
พอขึ้นไม้ไป
ใช่ครับ มันคือขาลงช่วงนี้
อ่า อ่าตอนนี้น้ำหนักจะ
เพราะว่า
กลับมาอยู่
ใช่
center
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพี่วิวขึ้นมาปั๊บใช่ไหมครับ
ปึ๊บ
พอมันไม่มีอะไรมากั้นปลายเท้าเนี่ยมันอาจจะส่งให้เราดึงตัวเองไปได้ง่าย
อ่า
พอมันมีอะไรบางอย่างมาอยู่ที่ปลายเท้าครับพี่วิวขึ้นมา
เราก็จะรักษาสมดุลปึ๊บ
ปุ๊บเราจะจินตนาการแล้วก็หาความเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้นจากการที่ขึ้นมาครับแล้วก็เปิดสะโพกแล้วก็น้ำหนักกดมาอยู่ที่ส้นเท้าได้ง่ายกว่า
อ่าฮะ อืม
อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการจับความรู้สึก
อ่า
เวลาขึ้นปุ๊บนะฮะแล้วตอนลงเนี่ยน้ำหนักเราจะกดมาอยู่ที่ส้นเท้า
มาอยู่ส้นเท้า
ใช่ก็จะช่วยในเรื่องของการยืน
โอเค
balance ที่ดีตอนจบ
อ่า
ใช่ครับอาจจะไม่ต้องตีแรงก็ได้นะ
เบาๆคือ
สบาย
ดิวพวกเนี้ยพอฝึกแล้วอะครับอาจจะเริ่มจากเพื่อหาความรู้สึกก่อน
ๆครับ ครับครับ
ไม่ต้องมีไม้แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการหมุนตัว
ใช่
แล้วก็หมุนถ่ายน้ำหนักใช่ไหมฮะหมุนตัว
ใช่ครับ
transition หมุนกลับอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆเริ่มจาก
ใช่ ใช่
half swing ก็ได้
ใช่ใช่
อ่า
อันนี้อันแรก work มาก
ครับ
คือถ้าลองเหยียบแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเราสามารถที่จะใช่คือบางคนเขาก็มีตัวแผ่นที่มันเอาไว้
รักษาสมดุล อืมอืม
อันนั้นเลยนะสำหรับ balance เลยเป็นแท่งโฟมแท่งอะไรก็ว่าไปใช่ก็ใช้วิธีการเหยียบในลักษณะนี้ใกล้เคียงกันเอา
ใช่ เป็นแท่งอ่า ใช่ ครับ
drill ที่2ครับ
ครับ
มันสืบเนื่องมาจาก drill แรก
อืม
เพราะ drill แรกเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นไหมว่าเราพูดกันในเรื่องของการถ่ายน้ำหนักมา ให้รู้สึกว่าลงที่ส้นเท้าใช่ไหม
อ่าฮะอ่า
แต่เมื่อกี้เราแอบยับยับไปว่า
ครับ
มันจะต้องมีการเคลื่อนไหวของสะโพกใช่แล้ว
ต้องมีการหมุน สะโพก ครับ
drill ที่2วันนี้ก็เป็น drill ที่ง่ายๆจับความรู้สึกได้
อ่าฮะ
บางคนบอกว่าพี่วิวครับเอ๊ะ
ครับ
หมุนสะโพกหมุนยังไงจับความรู้สึกไม่ได้
ก็
มันหมุนยังไง เอ๊ะ แล้วมันจะไปเปิดยังไง แล้วเปิดแล้วหน้าทิ่มทุกทีเลย จะทำยังไงดี
ก็ใช้วิธี
ครับ
ดึงหูกางเกงขวา
อ่าดึงหูกางเกงนะ
ดึงกระเป๋ากางเกง
ไม่ใช่ดึงหูคนอื่นนะ
ไม่ใช่ดึงคนอื่นใช่ถ้าดึงหูคนอื่นนี่เหมือนเราโดนกระทำโอเค
โอเค อันนี้เรากระทำตัวเองอะฮะ เรากระทำตัวเอง
ดึง
โอเคครับ อ้าวครับ ไป
หูกางเกงขวา
ครับ ดึงหูกางเกงขวาครับ
แล้วเราก็ยืน set up ปุ๊บเนี่ยเราก็เอามือซ้ายมาจับที่กระเป๋ากางเกงหรือว่าช่วง
ครับ ครับ ครับ
กางเกงด้านขวาครับ
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีกางเกงไม่มีกระเป๋าก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่
ครับ อ่า ครับ อือหือ
จับของชาย
อือหือ
กระโปรงหรือชาย
ครับ
กางเกงนี่แหละ
ครับ
แล้วเวลาขึ้นไปปุ๊บเวลากลับมาก็คือให้รู้สึกว่าเราใช้มือเนี่ยดึง
อ่าฮะ อ๋อ โอเค ก็เหมือนกับว่าให้เรารู้สึกว่าเราใช้มือเนี่ยเป็นตัวดึงเพื่อให้สะโพกมันมีการหมุนสุดใช่ไหม
ดึง ครับ ใช่
ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่อะพี่วิว ถ้าเกิดว่าเขาไม่เปิดสะโพกนะ คือพอสะโพกไม่เปิดไม่เคลียร์พอ
ล็อก ล็อกปุ๊บ
ตัวเราก็จะดึงขึ้น
ไปล้นไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ทีนี้เวลาดึงก็ดึงให้พอดีพอดีนะ
อย่าไปดึง
อย่าดึงแรงมากแหวกเรียบร้อย
อันนี้ไม่ได้
ได้กางเกงใหม่
ได้กางเกงใหม่ โอเค ก็ง่ายๆเลยทำให้ดูช้าๆนะฮะ
อ่า
ก็ดึงฮึบ
ปึ๊บ
ดึงเหมือนกับโดนดึงอะไรลักษณะนี้สังเกตว่าถ้าเราดึงแล้วเรามีการ movement ที่ดีเคลื่อนไหวที่ดี เราจะสังเกตว่าน้ำหนักเราจะมาตกอยู่ที่ส้นฝ่าเท้าใช่ครับ
ที่ฝ่าเท้าใช่
ปึ๊บ
อันนี้ก็จริงๆดิวอันเนี้ยก็อยู่ที่บ้านดูหน้ากระจกก็ทำได้
ครับ ใช่ใช่
ใช่ไม่ work ปึ๊บ
อ้าวนะฮะดึงไป
ทีนี้
drill ที่3 ครับ drill ที่3อันนี้
ที่ 3 หยิบ stick มาอันหนึ่ง
สุด อันนี้สุดมากอันนี้ work มากครับ ก็คือมันจะแก้สำหรับคนที่เขามีอาการfollow through ส่งไม้นะฮะแล้วมีอาการ
ส่งไม้ ยาวๆ
ยาวออกไปเลยเนี่ย อันนี้จะเจอสำหรับคนที่ต้องการสร้าง in to out อะขาก็จะกลายเป็น ส่งออกไปแบบนี้
ยืดแบบแล้วจบสวิงไม่ได้
แล้วก็ล้มออกไปข้างหน้า ก็จะช่วยรักษา balance นะพี่วิว
ครับ
ลองดูกัน
ทีนี้ดูด้านหน้าก่อนละกันทีนี้ก็คือว่าเอา
ครับ ครับ
stick เนี่ย
พี่วิวลองใช่ครับ
เรายืนเส้น ยืนเนี่ยนะครับ จะ set up เลยก็ได้นะครับแล้วก็
เดี๋ยวพูดตรงนี้นะฮะ
โอเคยืน set up เลยนะครับแล้วก็เอาศอกไว้ข้างตัวแล้วก็ตั้งแขนออกมาแล้วเอา
โอเค ครับ ครับ ครับผม
stick วางบนช่วงฝ่ามือ
ครับโอเค
แล้วเราก็หมุน
ครับ หมุนออกมาฟืบ
แล้วไปจบสวิง
นะฮะ โอเค ไหนลองดูใหม่สิ
โอเคปึ๊บ
ฟืบ
หมุน แล้วก็ไปจบสวิง
ใช่สิ่งที่
โดยที่ stick มันไม่หล่นจากมือนะจากมือจากแขน
โอเคโอเคโอเค
ทีนี้ด้านข้างก็คือ
ครับ
จะเป็นลักษณะหมุนขึ้นปึ๊บ
ครับ
จบสวิง
อืมโอเคเพราะว่าปัญหาของคนที่เขา follow through แล้วก็ส่งไม้ค่อนข้างยาวเนี่ยเพราะเขาต้องการที่จะสาดไม้
อือฮึ
ประกลายเป็นว่าพอช่วงที่สาดไม้พี่วิว
อ่า
แขนเขาออกจากลำตัวค่อนข้างเยอะใช่พอ
connection นี้ออกจากตัวใช่
connection ตรงนี้ออก เขาก็จะยืนแล้ว ล้ม
ล้มใช่
ฉะนั้นยากมากเลยนะที่จะยืนอยู่เพราะด้วยความเร็วโดยเฉพาะ driver เราจะเห็นว่า
แล้วก็สะปิ้งไปข้างหน้าเลย
ว่างแล้วก็ล้ม
ล้ม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราฝึก drill เนี้ยครับวาง stick ไว้ที
อ่ะโอเค่
ตรงเนี้ย
ลองติ๊กไว้ปึ๊บ
เราก็จะช่วยให้ เราสามารถเข้าใจ connection ของตัว
ใช่
ใช่ไหมว่าเราจะตีเสร็จแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
เราไม่ส่งออกไปแล้วนะ
ส่งมาปุ๊บหมุนอ่าแล้วก็หมุน
เราหมุนตัวหลบ ใช่ครับ เราหมุนตัวให้จบ ฟึบ
อ่า
transition ฟึบหมุนตัวให้จบ แขนไม่ต้องยืดออกไป วนกลับเข้ามา อยู่ใกล้ลำตัวมากขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีแก้เป็น drill
อ่า
สำหรับ ยืนจบสวิงไม่อยู่
ใช่เพราะว่าอันนึงเลยอ่ะคือข้อเสียนะ
ใช่ฮะ ครับครับ
ที่ทำให้แบบเวลาบางทีจบสวิงไม่อยู่ซึ่งมันเป็น
อืม ครับ
เรียกว่า ผลลัพธ์ละ
ครับ
มันมีผลเสียเหมือนกันนะบางครั้งคือเราอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะว่าลักษณะที่ว่าออกแรงผิด sequence ปุ๊บมันต้องมีการชดเชยของร่างกายในการออกแรงไง
ครับ อืม โอเค
แต่ถ้าเกิดเราฝึกตรงนี้ทำความรู้สึกตรงนี้บ่อยๆในเรื่องของการถ่ายเทน้ำหนักถ่ายเทแรงแล้วก็ปล่อยแรงได้เหมาะสมนะ
ครับ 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 อืม อืม
ก็จะทำให้
อืม
หลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บได้ง่ายในทุก
ใช่เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะให้ส่ง ให้อยากให้วิเคราะห์คลิปฮะ
ให้เราดู ดูสวิงส่งคลิปมา
ใช่ ส่งมาเลย
ส่งมา
ผมจะได้ดูว่า เอ้ยไอ้ที่ล้มยืนไม่อยู่เนี่ย มันเป็นล้มแบบในลักษณะที่เกิดจากอะไร
อ่า
เพราะมันมีหลายสาเหตุ
อ่า ครับ
อาจจะเกิดจาก follow through ยาวเกินไป
อ่า
หรืออาจจะเกิดจาก การลำดับ sequence ผิด
ครับ
หรืออาจจะเกิดจากน้ำหนักตอนลงมาอยู่ปลายเท้าอันนี้เราจะได้เห็นกัน
อ่า อันหนึงก็อย่างที่บอกออกแรงให้เหมาะสมใช่ไหมกับอีกอันหนึ่งเลยก็คือว่าไปเสริมความแข็งแรงของร่างกายโดยเฉพาะช่วงล่าง
ครับ ใช่ ใช่
lower body ลงไป
เข้าศูนย์นะเข้าศูนย์
เข้าศูนย์
เข้าศูนย์ช่วงล่างกันนิดนึงนะ
เข้าศูนย์ช่วงล่าง
โอเค
เช็คเช็คช่วงล่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ ฝากไว้ฝากเพื่อนๆลองซ้อมดูนะฮะ
อ่าฮะ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ
ครับผม
อย่าลืมนะครับ
<laughs> ยัง
อย่าลืม
ยังยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมโอเค
ยังนะฮะยังนะฮะโอเคอย่าลืมนะครับ Enjoy Golf Enjoy Your Life กับ 9 Vision Golf Performance
กอล์ฟ Enjoy Your Life กับ Nine Vision Golf Performance
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ เจอักันครับ
บ